สัปดาห์หน้าจะลอยกระทงแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาพาขยายภาพในประเด็นเดิมๆที่เราคุยกันทุกปีก่อนที่จะมีงานลอยกระทงตามมาดูเลยค่ะ
ตกลงลำนี้เหรอคะ โอเค แล้วเข้าคลองนี้เหรอคะ
ขยะมันตก ดูขยะ มันวนเรื่องขยะ
เอาจริงเหรอ เมื่อกี้ว่าอะไรโดนหัวแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
เฉียวหัวโจ้นิดเดียว
โดนเลยค่ะ รู้สึกว่ามีอะไรโดนหัวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าแรกนึกว่าน้ำกระเด็นใส่
ผมนึกว่าปลากระโดด
<laughs> บางทีเราก็นั่งอยู่ในเรือแล้วก็เห็นเขาก็เทมาแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะ ฝรั่งก็มองหน้าเราเราก็ยิ้มไม่รู้พูดอะไร ว่า มีปลาตาย
ปลาเน่าจะเอาไหมเนี่ย
ไม่เอา ไม่มันย่อยสลายได้ทางธรรมชาติไม่เอา เนี่ยเอ้ย
ไปเก็บมาเถอะ ครับผมเข้าใจครับ อันนี้ย่อยสลายได้ไม่เป็นไร เอาอันที่ย่อยสลายไม่ได้
อันน่า
พายเรือเก็บขยะเนี่ยก็เป็นกิจกรรมของเพจรักคลองฝั่งธน ก็ได้มีโอกาสติดสอยห้อยตามเขามาทำกิจกรรมดีๆด้วย ก็ต้องขอขอบคุณเพจนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เห็นภาพของสิ่งที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆในมุมที่เรายังไม่เคยเห็น
ไฟมาพอดีเลย ไฟไปมหาชัย
นั่งเรือมา
คะ
เรือเดียวเคยพาย
ของโจ้เหรอไม่เคย
ไม่เคย
คือ
ผมดูว่าเหมือนเคยพายเรือผมเคยพายเรือปกติคือ
อ๋อเคยก็เคยพายเล่นน่ะแบบแต่ว่าแบบไม่ได้ชำนาญการ
พายจมซ้าย
ใช่ คือแบบเอาพายยันผนังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเวลาทำมันจะมีบางทัวร์ค่ะที่ต้องพาฝรั่งลงไปเก็บบัว ก็นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ยแบบลงทะเลไปแสมสารก็คยักแบบนิดหน่อยหน่อยไม่ได้แบบจริงจังมาก
safety
โหคลองแคบมากอ่ะ แถวนี้เรือไม่เข้าอ่ะ เนี่ยมา ถ่ายละคร แม่นาคพระโขนงเลยนะเนี่ย location แบบได้เลยอ่ะ
ต้องบอกว่า
ชมพู่น้ำเห็นหลายที่แต่ไม่รู้มันคืออะไรชมพู่น้ำอ่ะแล้วชมพู่น้ำรสชาติมันเป็นยังไงมันเหมือนชมพู่
เนื้อมัน เวลาสุก กินลูกที่มันสุก
อ๋อ
แต่รสชาติก็คิดว่า แต่ว่ามันจะคล้ายกับ
ตะริงปิงเป็นพวงเลย
จะคล้ายกันต้นอะไรนะจิกต้นจิกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจิก
จะคล้ายกันบ้านผมไม่รู้ ขึ้นฝั่งอยู่รอฝั่ง
เซเว่นก็มา อือหือ อือหือ เนี่ย
รับอาหารปลาไปเต็มๆดีไม่กระเด็นใส่หน้า
อือหือเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
ถึงเลย เปรี้ยวเลย เปรี้ยวคอจริง
คือสรุปว่าเราได้ไอ้นี่มาใช่ไหม ไป แหนมแหนม อือหือ <laughs> อะไรอีก อันนี้คือจริงจังที่สุดเลยเนี่ย
นี่เปิดมากองข้าว ลืมเลย
แหนม น้ำแรงมาก อ่ะมา ถ่ายให้เลยจ้า อันนี้เป็นขุมทรัพย์ <laughs> โหอันนี้ อันนั้นแหนมแน่นอน เป่งๆอย่างเงี้ย คือเหมือนเวลาปั่นนะดูแบบอุ้ยสนุก พอแม่งแบบชักเริ่มบ่ายๆเริ่มไม่ไหวแล้ว หมดแรง
ขอบคุณนะคะที่อดทนรับชม ภาพที่ไม่ค่อยรื่นตาเท่าไหร่จนมาถึงณตอนนี้ หวังว่าวิดีโอนี้ที่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากจะ พาเพื่อนๆไปดูในมุมมองหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เอ่ยถึงแสมสารก็เลยนึกถึง นักท่องเที่ยวคู่หนึ่งลูกทัวร์ที่น่ารักมากเลยเป็นเนเธอร์แลนด์นะพายเรือคายักออกไปในทะเลแล้วก็เก็บขยะ ในทะเลกลับมาฝาก เราเป็นเจ้าของบ้านก็ หวังว่าจะไม่ให้อายเพื่อนต่างชาติที่แค่มาเยี่ยมชมนะคะ แล้วขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ในการแล่นครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ